เดี๋ยวเราพาพี่น้องไปเบิ่งกัน หรือมันมีน้ำบ่หมุดน้ำ นี่เห็นพี่น้องนี่ดีหลงมหลงแนวนี้บ่นี่กบครับขนาด กบครับ แย่งกับพี่น้องเบิ่ง ว่ากบมันอยู่ลักษณะเลย โอ้ เดี๋ยวเห็นแต่ไกลๆแล้วครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ พ่อแม่พี่น้องสุคนครับ มื้อนี้ก็ออกมาหาการกบคือเก่าแล้วครับพี่น้องไปพี่น้อง ถ้าไปลุ้นนำกันเด้อครับ ตอนนี้ก็มา หน้าถ้ำครับ ก็มาหอดครับ เดี๋ยวเลาะไปทางพี่ละครับก่อน ตอนนี้จอดไว้คู่หนองกุดโกงครับ ปลามีบืนบ่นะฝน ฝนตกแห้งอยู่ครับตอนกลางเย็นแต่ว่ายามค่ำมาผัดฝนมีตก ก็เลยเอามาเลาะเบิ่งกันนะหาลักได้ปลาบืนหรือว่าหาได้กบได้เผลอแต่หากบมีห้องครับคือบ่บุกมื้อนี้ ถ้าไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ตาเผลอสันี่มันตากบอยู่บ่พี่น้อง ถ้าไปลุ้นนำเดียวนะครับ นั่นมันเขตย่องก็มีแน่ดอก อยู่กลางข้างหน้าเป็นแป้นเลย กกกกมือนเด้ เบิ่งจังนึงก็คือเขียด ลบมับในนี้ตะเก้าว่ามันกบแล้วพี่น้อง คันลบไป นี่ มันข้างขากว่ะ คือโหยก ธรรมดากบคันในหมอบแล้วมันหมอบเลยเนาะจังถ้าไปลุ้นเด้อพี่น้องกำลังจะหอด หันหลังเสือเดี๋ยวนี้น่าจะเป็นกบนะนี่ เห็นตาพอหินหินนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ยกบอีดีพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นบ่พี่น้อง กบครับพี่น้อง เห็นตัวทั้งแล้ว จังท่าไปลุ้นน้ำเดียวเด้อครับพี่น้อง หน้าเพิ่นถึงกับไทยหุดครับ ตัวเดียวนี่บ่เออนี่ จังทารุณเด้อพี่น้องเลย กบมีห้องแต่มันก็ออกมาหากินน้ำกินไปเลยกินหากินเนื้อกินอาหารตามปกติแหละครับ เออนี่เพิ่นมีท่านได้ไถอยู่ครับ เอาจังทารุณต่อเด้อพี่น้องมันก็เห็นตัวนึงครับ ตัวนี้ละแม่นเขียดอีโมครับพี่น้อง โอ้เขียดอีโมอึดขนาดเลยครับพี่น้อง แทบจะมีเห็น นี่เห็นตัวน้อยนึงเขียดตัวผู้หรอคือ เขียดอีโมครับพี่น้องนี่นะ เก็บเล็กผสมน้อย ฝนก็คือแห้งเติบอยู่น้ำคือมีขัง ตัวแล้วครบตัวนึงกับเขียดโมตัวนึงครับพี่น้อง จังทารุณต่อเด้อครับ บางย่าเลวเห็นตัวนึงอยู่ข้างโพนครับพี่น้อง เฮ้ละจักไปทางเรือละ เดี๋ยวเราพาพี่น้องไปเบิ่งกัน หรือมันมีน้ำบ่หมุดน้ำบ่แต่เนี่ย สงสัยหมุดน้ำครับพี่น้อง จะมีน้ำขังจังหน่อย แต่ว่าแวบเฮ้เลย เห็ดโมนี่มีแม่น้ำต่างหาก นี่มันโดดขึ้นโพนก็มีแน่เดี๋ยวเอาเห็ดโมก่อน เห็ดโมเขียดหน้าต่างหากเด้อพี่น้องเห็นอยู่ย่านนั่นครับ อันนี้เขียดอีโมครับ คันนี้มุดน้ำก็มันเต้นขึ้นโพนครับพี่น้องมัน เดี๋ยวเห็นไก่ครับเนี่ยมีทัน เห็นอยู่ระหว่างนี้แหละครับ บอกดำๆว่ามันแม่น ทางนี้ก็มีเห็นพี่น้องเลย โดดขึ้นโพนพี่บ่ มีเห็นพี่น้อง โอ้แถวนี้ก็ คือมีเห็นพี่น้อง สงสัยกระโดดขึ้นโพนอยู่พี่บ้อน เห็นอยู่ระหว่างนี้แล้วครับ น้ำลิบรถ เฮ้เสย อืม ต้นอยู่แถวเลยเนาะพี่น้อง โพนก็แห้งหกซ้ำ เอาซนอยู่หรอนี่บ่ นี่เห็นพี่น้อง เย่เสย ฮะ ถ้ารุ่นตัวหน้าพี่น้อง ตัวนี้มีเห็นครับ แค่มันเฉียดให้มันกบเหรอครับพี่น้อง เห็นตาน้อยๆแบบลิบลง แค่มันอยู่แถวนี้แถวเลยมันเหลียวเห็นไก่ครับ ก็เลยมาเปิดกล้องแยงเคอๆกันนะ กบกำลังฮ้องพี่น้อง คือมีเห็นเนาะ เหลียวมาตะไกลว่ามันอยู่แถวๆนี้ มันตาตามุดลิบลง ที่มีเห็นไปเลยพี่น้อง ห้อยรถแมคโคร เนี่ยรถเกี่ยวเขาเอาผิด <laughs> ด้านชนเขาหนุ่มนี่ก็ขึ้นมีเห็น เดี๋ยวเห็นแต่ไกลๆพอละครับพี่น้อง ว่ามันอยู่ระหว่างนี้มากขึ้นมีเห็น ถ้ารุ่นตัวใหม่ครับ เขียด เบิ่งคือเขียดอีโม่ตัวนี้ นะจับเขียดอีโม่นี่ละมัน เอาเลยเนาะพี่น้องเลย นี่เป็นข้าวนาเฮือครับ เกิดขึ้นมา เพิ่นมีทันในวานเข้าเด้ ไปสิเลยอีละ โอ้ย เห็นอยู่แถวนี้คักๆเฮ้เสืออีละ โอ้นี่ดีหลงมองพี่น้อง ยากกันละหลงแนวนี้บ่นี่กบครับนะ กบน้อยครับ <laughs> ยากก็สงสัยหลงมองอยู่แล้วครับพี่น้อง โอ้ว่ามันกบ นกลงหากินพี่น้องคนตาแดงหุ่นๆเนี่ย เจ้าฝานคือ หาลอกกบนี่แหละครับพี่น้อง กบน้อยตัวเดียวนี่บ่วังย่าหลงมองอะซื้อเหรอครับพี่น้องปกติก็ น่าจะเป็นกบตาก็ใหญ่กว่านี้ซ้ำ ถ้ารุ่นตัวใหม่ได้พี่น้องเลย บ้ามีกบกับข้างขาละบาน แต่ว่าอยู่แถวแถวเก่าเนี่ยแถวหลงมองวังยาละครับพี่น้อง เห็นแล้วบาด โอ้ตัวสูสีเดียวครับพี่น้องนะ เห็นบ่พี่น้อง กบครับ แง่งกับพี่น้องเบิ่ง ว่ากบมันอยู่ลักษณะเลย อยู่แนวนี้แหละครับพี่น้องกบ ลี่ดีอยู่เด้ครับ ก็คือแย่งหาตามันครับพี่น้องคันละหาตัวเลยนี่มีเห็นครับ คือแย่งเห็นตาแล้วยังค่อยนำไปครับยังละเห็นตัวมัน ว่าอยู่เซิงนั้นละฟังเธอมันก็แมบลงน้ำครับ เอาท้าลุ้นต่อเด้อพี่น้อง โอ้อยู่บักไก่พี่น้องมีกบกับเขต อยู่เด้อป่าหญ้าถึงคันนาครับพี่น้อง ถ้าไปเบิ่งถ้าไปลุ้นน้ำเดียวเด้อครับ เนอะ ขี้ดินก็เลยยังมื่นแท้ ขี้ดินทำพี่น้องเอ้ย ถือฝนพอจืดจ่านี่มื่นแท้เลย เห็นแต่พ้นเฮาแถวป่าหญ้าจักไปทางเลือแล้วล่ะ จังถ้าไปลุ้นไปเบิ่งน้ำเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย จักมาละคานเฮาลี่มองเลยครับ ทางกบสะกบแท้ละ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเหมือนเหมือนเหมือน เห็นมั้พี่น้อง โอ้ยพอน้อยก็เหมือนนะ เห็นแตะดากเหลืองหุยอยู่นี่ กบตัวผู้ครับ เหาะจะเบาใหม่ๆเหลืองหุย คันหน้ามันสูงครับพี่น้อง ตีนเห็นพร้อมมือน ถ้ามีท่านเห็นตัวใหญ่อยู่ครับมันเห็นแต่รุ่นพองามๆครับ กบผู้พองามๆนี่แหละ เขียดน้อยกำลังจะลงครับพี่น้องเดินปัดกำลังขึ้นแล้วบัดนี้เดินหงายแล้วครับพี่น้องฮะนะ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำครับ ถ้ามันเดินมืดๆก็ มีสิทธิ์ลุ้นกว่านี้อยู่ครับคันเดินแจ้งมียาคักก็ได้หาการ กบการเขียดครับ เพราะมันเห็น เห็นเวลาเฮาย่างไปครับ คันมืดๆปัดไข่เนี่ยไม่ค่อยเห็น เอาถ้าลุ้นต่อครับ วางยาเห็นกบมุดน้ำครับพี่น้อง จักละหาเห็นจังมี น้ำผัดหลายๆครับ ที่แรกว่ามันน้ำน้อย กันนะปองไปแบบนี้ลองเบิ่งกันนะ ปองไปหางสุดหาเห็นครับพี่น้อง มันอยู่ย่านนี้แหละครับ แต่จะรวยลงน้ำโอ้ กบตัวนี่สิ ถ้าลุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย ว่ามันละเห็นบ่นี่ เห็นอยู่ระหว่างนี้แหละครับกบ ไล่กบ ไล่กบเงินโคกครับพี่น้อง โอ้ มันคือบ่ล่ะพี่น้อง มีหึนดอกครับ มันละแล่นลงทางเลิกพละคือ คันหึนเห็นแล้วขนาดนี้ โอ้มีคือครับพี่น้อง เอาทารุ่นโตใหม่ ตัวนี้อยู่ถึงโคกครับพี่น้องว่ามันแม่นอยู่เดี๋ยวไป เดี๋ยวเปิดไฟก่อนพี่น้อง มันเขียดหย่องให้มันกบก็ใหญ่ โอ้ โอ้ย กระปาดพี่น้องเอ้ยนี่นะพี่น้องเคยเห็นกระปาดปะ นี่ ตัวกระปาดครับ ขาเงาๆถูกเทก ไปละ พูดอ่ะโอ้ ว่าละจับเพื่อพี่น้องเบิ่งกระปาด ไปแล้วพี่น้อง พ่อน้อยเคยกินนี่เด้ ป่นแซ่บคือพอเลยนี่ มันได้ดามโตครับไว้ทำแพ้พันธุ์สิ ตีแนวเหนียวนี่แหละครับพี่น้อง ป่นโอ้สุดยอดพี่น้อง ไปไปสิมีตัวเดียวนี่ ตาใหญ่ว่ามันตากบอรด ทารุนกบเด้อครับพี่น้องมัน ฝนก็มีตกซ้ำบ่ เห็นแล้วได้พี่น้องโตมันมุดน้ำเฮบางยาหัน ลอยขึ้นมามอบอยู่พี่ เจอตะกบน้อยครับมือนี้ ดีครับพี่น้องเห็นแต่ตัวผู้ มีท่านเห็นตัวแม่จักตัวอยู่นี่ หรือไม่หุ้ยอยู่พี่น้องเลย กบผู้น้อยครับ เท่าสองนิ้วนี่พี่น้องเลย เก็บเล็กผสมน้อย ตอนนี้ก็มาหอดหน้าทามพ่อน้อยรอน้องสองห้องนี่แหละครับ เลาะมาครับแต่ขอบกุดโกงพุ่นละครับพี่น้อง หามาเรื่อยๆ เอาอย่างถ้ารุ่นต่อเด้อพี่น้องเลย วันละว่านเข้าก็มีท่านได้ว่านแล้วพี่น้องอันนี้มันเข้าหน้าเฮ้อครับไถแล้วมันเกิดขึ้น กันเกิดหนาคืนนี้โทเฮ้อกับเราเสียดอกพี่น้อง นี่ปัดพ่อกระโต้งกระเตียงมีเป็นตะเอาครับ ฝนตกซ้อนสามสี่มื้อโอ้มาปั่นมีได้แล้วสนอว่าเราปั่นหวานมีคือแล้วครับพี่น้องถ้ามันแห้งซะก่อน หาการกบต่อครับ เห็นบักไก่เลย เห็นอยู่บักไก่ครับพี่น้อง แต่ว่ามันโดดเข้าป่าหญ้ามีโห่มันละหาเห็น นี่เราเลยเหรอจังท่าไปรุ่นเด้อครับพี่น้อง โอ้ไหลอยู่ไกลๆพุ่นละครับ จะเห็นป่าหญ้าคา เปิดไฟก่อนนะพี่น้อง ลืมเปิดไฟบางอย่าง คือหกเถอะเนาะพี่น้องเราเห็นบ่ เห็นแต่โดดปึ๊ดขึ้นคันหน้ามองนี่แหละครับ โอ้หกแค่พี่น้องเราเห็นบ่นี่ โอ้ สงสัยแล้วพี่น้องตัวนี้ เลี้ยวมาเห็นแต่ไกลๆโดดปึ๊ด ที่แหลกนั่งตาแดงหุ่นๆอยู่ โอ้ยแล้วละพี่น้องเห็นนะเบิ่ง มองมันอยู่ ว่านะดากไหลอมอ่อยอยู่ <laughs> มีแม่นหูสุดบ่พี่น้องนั่นคือส่งโอยคืนเห็นบ่พี่น้อง โอ้มีสุดเฮาไปแล้ว โอ้ เฮาหูหนูพี่น้องเลย เฮาหูหนูห้างนี่นะ สอดทะลุมานะมูนี่ มีได้ดอกครับพี่น้องตัวนี้ถ้ารุ่นตัวใหม่ โดดเฮาหูหนูเสย ฉลาดเถอะวะ พาพี่น้องลงไปเบิ่งป่าครับ มาไม่ได้เอาซ่อมเอาสมวกมานำครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไปบางหญ้าเห็นปลาขาวใหญ่สองตัวมันป่าเลย ตัวตัวตัวมืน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  ไปทางเรือเมื่อแล้วเนาะ เอาป่าพักแล้วพี่น้องเลย ตัวนี้ก็ลอยเอาป่าพักจ้อย เบิ่งไว้กันนะหามันหลายเมื่อหน้าเรา ซ้อมเอาสมวกมาซักเอา เฮาป่าพักแล้วพี่น้องมองนี่แหละเลี้ยวลงมาเห็นแต่ขาวเปิ้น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  ลงมาคือเฮเสย นี่ปลากระเดือด ปลากระเดือดน้อย โอ้ปลาตองตาแดงหุ่นๆอยู่นะ โอ้ ลอยเฮาป่าพักแล้วพี่น้องมัน ป่าพักมันเต็มมันไม่ได้มองหัดเจอครับมันได้ดามซองดามเลยมันก็มาหัดเจอครับ เหลียวเห็นมาแต่ไกลๆครับพี่น้อง ก็เลยมาเปิดกล้องคือๆนี่แหละครับ มันยั้งมาเนี่ย กบมีแต่ไซส์เดียวกันบ่เหมือนตัวนี้ใหญ่กว่าหมูอยู่นี่ พาพี่น้องลงไปเบิ่งกัน หมกนะครับพี่น้องเห็นบ่ ตัวนี้งามกว่าหมูเลยครับ เปียดเป็ด โอ้โห กบครับพี่น้อง เดี๋ยวเห็นแต่ไกลๆนะครับ ก็เลยมาเปิดกล้องคือๆกันนะ ย่างโคมขี้ดินขี้ดอนมาเมื่อล้มก่อน ตัวที่เทะเลแล้ววะ ที่สี่ที่ห้าที่หกประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เอาทารุ่นต่อเด้อพี่น้องเลย เกี่ยวไปโง่มากก็โค้งมาแถวเก่านี่แหละครับพี่น้องเลาะไปจักหน่อยกับแถวนี้ ก่อนละเฮามือครับ มาได้อยู่เลาะเก่านี่แหละครับพี่น้อง เอาถ้ารุ่นต่อเด้อครับ ตัวนี้ก็มีหูว่ากบหูว่าเขียดล่ะครับพี่น้องจังลงไปเบิ่งน้ำเดียวนะครับ เห็นแต่ตาพ่อหินหีนี่ตาน้อยๆเขียดบ่ เพิ่นหวานเข้าเราบ่เคย โอ้ปัดมีท่านได้ปั่นเด็ด แต่ผัดเข้าคือเกิดหลาย โอ้มีลงแล้วครับพี่น้อง ฮะหาตัวใหม่ซะก่อน จักตากบจักตาเขียดก็เลยมีลงไปเบิ่งแล้วครับพี่น้อง กลับมาฮอดบ้านแล้วได้ครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเรากบกับพี่น้องเบิ่งก่อน ผลงานมื้อนี้ครับ พอหาอยู่หากินฝนตกมาก็หาการกบการเขียดพี่น้องเลย เปิดไฟกัน พี่น้องเบิ่งผลงานเด้อมัน โอ้ สี่ห้าหกตัวอยู่ได้ครับพี่น้อง กบ หาตัวมีใหญ่ซ้ำมือนั้นครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับส่วนมากมีแต่กบภูครับมัน ออกไปหาการกบการเขียดครับเขียดก็ได้สามสี่ตัวบ่ครับพี่น้อง ฝนตกมากออกหาอยู่หากินแบบนี้แหละครับอีสานบ้านเฮาครับ อ่ะอยู่นี่ซะก่อน ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมมาไปหาการกบครับมันเห็นได้ห้าหกตัวครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม หามองปิดกล้องก่อนพี่น้องไล่ตา